สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาเบิง บรรยากาศในการเลี้ยงงัวนะครับ ฝนตกมา2 มื้อแล้วครับพายุเข้านะครับ ออกไปตัดหญ้าธรรมชาติบ่ได้นะครับ ผมก็ยังดีนะครับ ผมที่มีหญ้า เนเปียร์นรกจักรพรรดิที่ปลูกไว้ทั้งหมด2แปลงนะครับ ผมแบบพ่อทุนแห้งเข้าได้ใน มือฝนตกนะครับ ผม ไปครับ พี่น้องไปเตรียมรถเตรียมหญ้ากันครับ มาเบิ้งพี่น้องครับพายุเข้า2 มื้อ ฝนตกหญ้าลมเป็นราวเลยครับ ผมฝนดีลากลาครับเขาตายเบิดเรามีแต่หญ้าน้ำหน้าก็ได้ครับ ครับผมตัดหญ้าก็พอแล้วครับ ผม ก็สิไปตัดไปบดหญ้านะครับผมเพราะว่าเครื่องบดหญ้ามันจะอยู่อีก หม่องนึงนะครับ ผมเพราะว่าสวนนี้บ่มีไฟฟ้าครับ ผม ไปกันครับผม ครับผมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ผมเครื่องบดหญ้าครับที่ใส่หญ้านะครับกระมังนะครับ บดหญ้ากันเลยครับ บด ครับผมไอ้นี่ก็บดหญ้าไปบ่ไอ้ ถ้าได้หลายครับนะครับ ผมใช้3-4เทียเทียละ3-4ลำนี่ครับ ผมเต็มกระมังแล้วครับ ผมนี่ครับ แต่กินยิ้มกินเต็มพร้อมนะครับ ผมหญ้าตัวนี้งัวมันอิ่มได้โดนฉี่เป็นก้อนนะครับ ผม ครับ ครับผม ก็บดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตัดมานิดเดียวก็ บดออกมาได้3ถุงปุ๋ยกับอีก2กะละมังครับผมก็ถือว่ากินได้เบิดมื้อครับผม มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมก็ ฝาก กดไลค์กด ติดตามกดเข้ามาเบิ่งช่องวิถีชีวิตลูกอีสานคนบ้านทุ่งด้วยนะครับผมฝนไหม้แล้วครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ